สวัสดีครับ 22 กันยายน 2566 ครับ วันนี้ที่ The Mountain View มีน้องนุ่งมาเยี่ยม คุณกฤษณะศรีหาบุตรครับเป็นลูกหลานพระศิวะ โอเค เป็นจังไดไปเจาะแล้วจักหม่อง
เจาะละสี่บ่องครับ
ได้น้ำจักหม่อง
ได้น้ำบ่องหนึ่งแต่ว่าหม่องอีกหม่องหนึ่งอันบ่พอใช้ปานใดแต่ว่าก็ใช้ได้ในครัวเรือน แต่ว่าเฮ็ดสวนบ่ได้แต่ว่า
เจาะไปจนตายก็ไม่มีน้ำเพราะแถบนั้นเขาทำสวนเยอะ
มีสวน
มีการเจาะบาดาลเยอะแม่นบ่
เจาะอยู่หันสี่เจ้าครับ
แล้วผลสุดท้าย มันก็จะเจ๊งเหมือนจังหวัดชุมพรตอนนี้ทุเรียนราคาดีทุกคนก็จะเจาะหาน้ำเจาะหาน้ำเจาะหาน้ำแล้วฝนก็จะไม่ตกหลายจังหวัดเมืองฝน8แดด4วันนี้ที่ชุมพรต้องใช้ฝนหลวง ต้องใช้ฝนเทียมประจวบคล้ายกันทุเรียนยืนต้นตายต้น มะพร้าวต้นปาล์มยืนต้นตายน้ำยืนไม่เป็นอย่างนั้นเอ้าเข้าเรื่องเลยถ้าคุณคิดจะเจาะบาดาลเมื่อใดนะวันนี้มีน้ำเมื่อนี้ย่อมแพ้หรือยังย่อมแพ้หรือยัง
ย่อมเอาย่อมแพ้ครับ
ยกธงขาวยกธงขาวก่อน
ครับ ยกธงขาว
โอเคยอมแพ้ ผมพยายามที่จะอธิบายตั้งแต่ปี59พาไปดูที่เก่าขามนะว่าต้องทำธนาคารน้ำใต้ดินเขาบอกว่าอู้ผมมีน้ำผมมีน้ำผมมีน้ำโอเคเอ้าเข้าเรื่องเลยโฉนด25784ครับศรีวิเชียรน้ำยืนนี่ครับโฉนดครับรูปแปลงนี้ครับผมไม่ต้องพูดมากคุณขุดตรงนี้นะมีน้ำผุดแต่ห้ามเจาะเจาะแล้วคุณจะได้แต่ลมเชื่อผมบ่ 3-4 บ่อที่เจาะไปนั่นเจาะเลนบ่นึกเงินหลายบ่เจาะเอาลมบ่
เจาะเอาน้ำครับ
เอ้า
โอ้ โอ้
โชคดีเงินล้าน เจาะเอาน้ำแต่ว่าได้ล่ม
ในร่ม
โอเคเอ้ากล้องช่วยโฟกัสหน่อยครับพิกัดนี้นะให้คุณไปขุดนะนั่นไปหาสอสอเสียเสียงนั่นให้เพื่อนไปขุดให้จ่ายค่าน้ำมันไปไม่เกิน3 วันคุณเจอน้ำผุดขึ้นมา ถ้าไม่เจอน้ำผุดถ้าไม่มีน้ำจะออกค่าแมคโครจะออกค่าน้ำมันที่เลี่ยงเขาเลี่ยงน้ำเบิดเดือนถ้ามีน้ำให้อะไร
อาจารย์อะไรกินต้มไก่ก็
ถ้าไม่มีน้ำ ผมรับผิดชอบหมดถ้ามีน้ำเอาแล้วมาคุยกันผมไม่เรียกร้องค่าเสียหายนะครับใครมาก็บอกถ้าจะให้ดีก็คือมาคุยกันเส้นสีเหลืองๆคือทิศเหนือมันต่ำเพราะมันไหลลงห้วยให้คุณขุดดินขึ้นมาทำเป็นแนวถนนขวางน้ำเอาไว้ด้านทิศเหนือเนี่ยเป็นรูปตัว L อย่างเงี้ยแล้วทำระบบปิดตามแนวถนนนี่7 จุดแล้วตามแนวด้านล่างอีก7 จุดน้ำจะกระจายทั่วสวนคุณสูบตรงนี้แหละครับสูบตรงนี้แหละครับแล้วเติมในระบบปิดความชื้นจะกระจายทั่วสวนหายข้องใจหรือยัง
ยังอยู่ครับ
โอเคไม่ยอมกลับ ลูกชายอยากกลับแล้วเอาอย่างนี้นะเจาะบาดาลไปกี่บ่อนะ
สี่บ่อครับ
4 บ่อแล้วได้บ่อหนึ่งอีกบ่อหนึ่งกลับปีกระปอย
ครับผมพอใส่ในครัวเรือนอีกบ่อน
คุณทำระบบเปิดอันเดียว4บ่อนั้นจะมีน้ำเต็มทุกบ่อถ้าไม่มีผมจะรับผิดชอบอีกแล้วระบบปิดอย่าลืมนะใส่ตามที่ผมบอกนี่ด้านทิศเหนือตะวันตกเฉียงเหนือนิดๆมันเป็นรูปตัว L 7ตัวแล้วมาสลับฟันปลาด้านล่าง7ตัวคุณเติมด้านนี้3ตัวเติมด้านนี้2ตัวเป็น5จุดน้ำจะกระจายทั่วสวนโดยที่คุณบอต้องใส่สปริงเกอร์เอาโซลาร์เซลล์สูบใส่เลยระบบปิด3ตัวนี้กับ2ตัวนี้เท่านั้นแหละน้ำจะกระจายทั่วสวนเอาไว้เอากลับบ้านโชคดีสวัสดีครับยังไม่ยอมกลับอีก บ้านไหนกับเมื่อกี้นี่มีน้ำสางเก่า
มีบ่อเก่ากับบ่อน้ำสางเก่า
มีน้ำบ่
บ่มีน้ำครับ
ลึกกี่เมตร
ลึก4 เมตร
อย่าไปถมทิ้งทำระบบปิดเสียดายผมเรียกว่าบ่อสังเกตการอยู่ประมาณมุมไหนชี้
มุมตรงนี้ครับ
โอเคมุมตรงนี้บ่อนี้น้ำจะฟื้นขึ้นมาภายในปีแรกแต่ปีนี้ปี66มันก็กลางฝนแล้วคงยังไม่มีเวลาทำปีหน้าฟ้าใหม่จะไปถมบ่อนี้แล้วทำหมดฝนเมื่อใดหรือตอนนี้มันรถขุดได้คุณไปขุดเลยแล้วจะมีน้ำผุดแล้วก็ระบบปิดก็ทำได้แล้วบ่อนั้นที่เป็นบ่อน้ำตื้นให้เป็นบ่อน้ำประจำตระกูลบ่อน้ำประจำครอบครัวหรือเป็นบ่อน้ำตื้นเป็นบ่อสังเกตการเป็นบ่อน้ำอาบน้ำกินน้ำใช้น้ำที่สะอาดอย่าลืมนะเคยขาย EM แกบ่ใส่ EM
ใช่ใช่อยู่ครับ ใช่
เดี๋ยวจะไปดูต้นทุเรียนเอาไว้ติดตามตอนนี้หายข้องใจหายสงสัยว่าคุณมีน้ำ1,000,000%โชคดีเสียแหลมสวัสดีครับ